ท่าพระ กรุงเทพ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหนึ่ง กราบทูลกรมพระดำรงราชานุภาพทราบฝ่าพระบาท ตามที่กราบทูลไปก่อน ว่าจะขึ้นไปบางปะอินวันที่ ยี่สิบห้า นั้น บัดนี้ได้ทราบมาว่าจะมีงานขึ้นวัง สวดมนต์ในวันที่ ยี่สิบห้า นั้น จะหนีไปเหนจะไม่สมควร จึงตกลงเปนอันจะขึ้นไปกับรถพิเศษในวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งจะถึงบางปะอินบ่ายโมงหนึ่ง แล้วแลเลยอยู่ที่นั่นสักสองสามวัน แล้วแต่จะสนุกสบาย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นริศ